ครับวันนี้มาที่ ARE FARM นะครับที่แปลงของ เอ่อแปลงยางนานะครับปลูกไว้ วันนี้ก็เป็นผลผลิต ของต้นยางนาที่มีเชื้อไมคอราซาวันนี้เห็นเห็ดนะครับนะฮะ อันนี้เห็ดอะไรครับ ตัวเห็ดอะไรนะ
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากครับตอนนี้เห็ดน้ำหมากออกเยอะเลย
แดง
เห็ดแดง
นี่ครับอันนี้กำลังออกนะครับ
โอ้แถวโน้นด้วย นี่แค่ต้นเดียวนะครับก็มีหลายต้นนะครับที่ปลูกไว้ครับท่านผู้ชม นี่เป็นต้นยางนาอายุ สามปีกว่าเข้าเข้าสี่ปี ต้นต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ โอ้ เกือบวงรอบก็ประมาณเกือบยี่สิบสามสิบเซนนะครับ วันนี้ทีมงานก็มาเดินเก็บเห็ดกัน ครับ ก็ช่วงต้นฝนนะครับก็จะออก เอ่อออกเป็นช่วงช่วงช่วงฝนแรกก็จะเป็นพวกเห็ดเพาะ เห็ดเห็ดหมากนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเห็ดระโงก ทุกต้นที่นี่ทุกต้นที่นี่จะมี เชื้อเห็ดนะเราใส่เชื้อเห็ดไว้ใน เอ่อเราซื้อมาแต่ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆแล้วก็ซื้อมาพร้อมเชื้อเห็ดเพาะเห็ดระโงกเลย นะครับแล้วก็พอเขาโต ได้อายุ ต้นฝนต้นฝนก็จะมีเห็ดเห็ดออก นี่ก็เป็นมหัศจรรย์ยางนานะครับ ที่หลายๆท่านท่านผู้ชมหลายๆคน พากันไปหาเห็ดในป่านะครับแต่วันนี้เรามีต้นยางนาเอง นะครับ นอกจากให้ความร่มรื่นร่มเย็นแล้ว เป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็ยังได้กินเห็ดในช่วงที่รอเขาโตเต็มที่อายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แต่ว่าเห็ดเนี่ยเขาจะออกตั้งแต่ปีที่ ที่สองที่สามก็เริ่มเริ่มเห็นผลผลิตนะ เนี่ยใบใบเขาเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยใบ เขาจะสร้างความชื้นโดยโดยธรรมชาติ สร้างความชื้นโดยธรรมชาติแล้วก็จะมีเห็ดขึ้นมานะครับ มีอายุ ประมาณ สามถึงสี่ ปี ลำต้นอวบใหญ่ ก็ตั้งอยู่ที่ เทศบาล ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปลูกไว้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็มาเดินดูเห็ด ก็เดินดู ว่ามีเห็ดขึ้นไหมครับ เนี่ยพยายามดูตามโคนอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคครับเนี่ยเจอแล้วครับ นี่ก็เล็กๆนะครับเป็นเห็ดหมากที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า มันจะมันจะอยู่ในรัศมีของต้นยางนาต้นนี้นะครับ เป็นต้น วงตระกูลยางนะต้นต้นวงวงตระกูลยาง ก็จะมีเชื้อไมคอราซ่านะมีเห็ดเกิดขึ้น นี่ก็เป็นเห็ดเห็ดเห็ดหมากนะ แต่มันก็ใช่นะครับ ก็มีหลายๆต้นนะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆหลายๆต้นนะครับ ร่มเย็นนะครับบรรยากาศใต้ต้นยางนานะครับสูงใหญ่ มากๆ สำหรับต้นยางนาก็มีอายุเฉลี่ยประมาณเจ็ดร้อยปีนะครับ เราจะมักได้ยินบ่อยๆว่ากินเห็ดเจ็ดชั่วโคตร หมายถึงว่า โดยเฉลี่ยอายุคนเราก็ประมาณ ไม่ถึงร้อยนะครับก็นับหนึ่งร้อยปี ต้นยางนาเจ็ดร้อยปีก็ ก็เจ็ดชั่วโคตรเพราะว่ากินเห็ดเจ็ดชั่วโคตรนะครับนี่เป็นที่มาของคำพูดของพี่น้องเราว่าปลูกยางนาแล้วได้กินเห็ดเจ็ดชั่วโคตร นะครับก็พี่น้องก็ ศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นวงตระกูลยางนี่ก็มีเชื้อไมคอราซ่าก็สามารถที่จะทำให้มีเห็ด เกิดขึ้นได้นะครับ ต้นนั้นก็ต้องมีเชื้อเห็ด ก็นำภาพบรรยากาศสบายๆยามเย็นที่ ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในแปลงยางนาครับมาฝากท่านผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ